เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับเรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงความสามารถหลัง EZA ของเหล่าบาดักทั้งหลายนะครับคุณพ่อโกคูนะก็คือเนื่องจากว่าในวันนี้นะครับวันที่ 1 ของเราเนี่ยนะทางเซิร์ฟเวอร์ Japan หรือว่า Twitter ของทางหลักเลยเนี่ยเขาได้ปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครพวก EZA บาดัคเข้ามาก็สืบเนื่องจากว่ากิจกรรมล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์เขาอะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับตัวของบาดักนะครับตู้กาชาก็เป็นบาดักตัวใหม่เป็นบาดักผมดำให้สู้กับฟรีเซอร์ก่อนตายนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นบาดักตัวใหม่เนี่ยกิจกรรมหรือว่าตัวละครที่ได้ EZA เพิ่มก็เกี่ยวข้องกับบาดักซึ่งมันก็คือบาดักเลยแต่ว่าจะเป็นบาดักในภาคแบบพวก spin-off อะไรเงี้ยที่มันเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับในตอนนี้เลยบาดักที่เห็นอยู่ในหน้าคลิปเนี้ยทั้ง4ตัวเนี่ยได้ EZA หมดเลยในเซิร์ฟเวอร์ Japan ดังนั้นในเซิร์ฟเวอร์เราหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ GB นะครับรอต่อไปนะครับผมต้องบอกว่าทั้ง4ตัวนี้เนี่ยแม่งเก่งขึ้นเยอะมากครับผมไปแอบเห็นความสามารถมาแล้วแม่งเก่งแบบ มันเป็นตัวละคร meta ยุคใหม่ไปเลยอะแบบว่าเก่งขึ้นมาโดยปริยายไปเลย นี่นะครับอันนี้ก็คือทาง Twitter ของโดคัง Japan ของเขานะก็ได้ปล่อยข้อมูลต่างๆมาแล้วตัวม่วงโดคังเฟสตัวแดงไซยะ2ตัวเหลืองไซยะ1แล้วก็ตัวเขียวเหมือนกันนะไซยะ1เช่นกันนะครับซึ่งไอ้3ตัว3สีเนี่ยนะบาดัก3สีนี้ก็คือเป็นตัวละครกาชาปกติมันเลยนะหมายความว่าคุณสามารถเปิดหาได้ทุกเวลาตู้กาชาไหนเมื่อไหร่ก็ได้ยกเว้นบาดักไซยะ3ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่าแล้วก็หายากเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครมีดาวลุงได้ก็ถือว่าอันเนี้ยคุณโชคดีเพราะว่าตัวละครนี้มัน rare ไงมันไม่ได้กลับมาบ่อยครั้งนะสังเกตแล้วคือมันจะกลับมาน้อยครั้งมากของบาดักไซยะ3ซึ่งเดี๋ยวผมมาพาชมแล้วกันว่าความสามารถหลัง EZA จะเป็นอย่างไรทั้งหมด 3-4 ตัวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมตื่นเต้นที่จะนำเสนอมาก มันเก่งจนถึงขั้นที่แบบผมอยากให้เข้าเซิร์ฟเวอร์ GB เร็วๆแล้วอะอยากใช้งานแล้วนะฮะ ข้อมูลก็คนเดิมเจ้าเดิมที่ผมจะทำคลิปแปล skill เนี่ยผมต้องมา account เขาตลอดเลยก็ข้อมูลคนเดิมนะครับผมโกเรสนะครับผมจะมาขอเริ่มแปลจากตัวของบาดักไซยะ3 EZA กันละกันเพราะเป็นตัวละครหลักของเราเนาะเป็นตัวดกคังเฟสเริ่มจากรุ่นใหญ่สุดก่อนแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ สำหรับบาดักไซยะ3ดกคังเฟสนะครับผมเนื่องจากว่าตัวละครตัวเก่าเนี่ยความสามารถก็จะมีไม่ได้ยืดยาวมากเหมือนตัวละครสมัยใหม่แต่เก่งมากเช่นกันนะครับอย่าง passive มีการบวกตั้งต้นนะครับคีบวก3 ATK Defense บวก 100% แล้วก็คุณจะได้รับ ATK Defense อีก 100% ด้วยถ้าเกิดว่าคุณทำการโจมตีท่าไม้ตาย ฮะบวกเปอร์เซ็นต์หลังยิงไม้ตายเป็นการบวกที่ดีงามเสมอนะครับผมซึ่งถือว่าดีแล้วแล้วก็ต่อไปเป็นความสามารถในการ support ถ้าใครเคยมีบาดัก3 เมื่อก่อนจะรู้ดีว่าตัวมันดีที่มันมี sup ได้แต่การ sup ของมันน่ะมีเงื่อนไข แล้วมันก็ sup ดีไม่ใช่ sup ไม่ดี sup มันดีนะเมื่อก่อน sup 40% แต่เงื่อนไขอ่ะ มันเลยทำให้ตัวละครเนี้ยไม่ดีเพราะว่าเงื่อนไขในการ sup ก็คือคุณต้องเลือดต่ำกว่า 70% ก่อนแต่หลัง EZA มานี่คือ กลายเป็นตัว sup แบบเต็มรูปแบบเพราะมันเป็นการ support เพื่อนฝ่ายตัวดี ATK บวก 50% แบบ no เงื่อนไข ไร้เงื่อนไขการ sup แล้วผมจะบอกอีกครั้งว่ามัน sup 50% damage อะ sup 50% แบบไร้เงื่อนไขเป็นอะไรที่สุดยอดมากของตัวละครสาย support นะครับแต่ก็ให้นิยามว่ามัน sup แค่ damage ไงไม่ได้ sup defense เพิ่มหรืออะไรถ้า sup defense เพิ่มด้วยนี่คือจะเอาเวอร์ไปแล้วแค่ damage 50% เนี่ยหรูแล้วแบบ no เงื่อนไขเลยคุณไม่ต้องมานั่งรอเลือดต่ำเลือดสูงคุณเปิดมาคุณ sup ให้เพื่อนเลยนะแต่ว่าก็ต้องย้ำว่าเป็นฝ่ายตัวดีด้วย ก็แน่นอนแหละตัวนี้มันเล่นกับทีมตัวร้ายไม่ได้แล้วต้องเล่นกับทีมตัวดีอยู่แล้วตัวเนี้ยไม่ได้มีอะไรเลยก็ถือว่า support เพื่อนได้ดีแล้วแบบง่ายขึ้นเยอะมากนะครับไม่ต้องเรื่องมากอะไรเลยนะแค่3อย่างนี้ก็ถือว่าดีแล้วแค่มันไม่มีเงื่อนไขการ sup แล้วมัน sup ขึ้นมา 50% ก็ถือว่าเวอร์แล้วเว้ยแล้วก็ยังไม่หมดนะครับความสามารถสุดท้ายของ passive เป็นความสามารถที่ buff เข้ามาเป็นรูปแบบใหม่เลยก็คือมันจะทำการนะตัวนี้นะครับจะทำการโจมตีไม้ตายเพิ่มแน่ๆถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครที่ติดในแคท Power Beyond Super Saiyan ทั้งหมดใน turn เดียวกันนะ Power Beyond Super Saiyan ก็คือพลังที่เหนือกว่า Super Saiyan Super Saiyan 2 Super Saiyan 3 Super Saiyan God พวกเนี้ยติดหมดเลยดังนั้นเนี่ยการที่ว่าคุณจะจัดตัวละครพวกเนี้ยอยู่ใน turn เดียวกันเนี่ยมันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณเล่นในทีมซูเปอร์ไซย่า3อ่ะคุณสามารถทำ passive อันนี้ได้เลย passive ในการการันตีเบิ้ลไม้ตายจาก passive แล้วมันไม่ใช่เป็นโอกาสในการตีเบิ้ลไม้ตายนะครับมันเป็นเบิ้ลไม้ตายมาให้แน่ๆทุกครั้ง แน่นอนอ่ะคือหมายความว่าในการโจมตีของคุณใน turn นั้นน่ะบาดักสาจะติดเบิ้ลไม้ตายแน่ๆหนึ่งครั้งจาก passive แล้วก็จากกระดานนั้นก็ไปลุ้นกันเอาเองว่าจะติดไหมแค่นั้นเลยนะ เวอร์มากนะครับแค่นี้ถือว่าดีมาก passive อาจจะไม่ดูยืดยาวแต่ สรุปสั้นๆแม่งโคตรเก่งนะครับ บวก ATK Defense หลังยิงสูง แล้วก็ support เพื่อนอย่างเวอร์เลยแบบไม่มีเงื่อนไขไปเลยที่ทรงพลังมากตีเบิ้ลการันตีไม้ตายเวอร์แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าหลัง EZA เนี่ย status ต่างๆมันจะมากขึ้นยิ่งเป็นตัวละคร Dokkan Festival เนี่ยพวก stat damage stat defense stat HP ขึ้นหลัก 20,000 up แน่นอนดังนั้นเนี่ย ทุกอย่าง perfect แม่งโคตรเก่งเลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือเอฟเฟกของท่าไม้ตายหลัง EZA นะเป็นการเพิ่ม defense 1 turn แล้วก็ การันตีในการ seal ไม้ตายเลย seal super attack ฝ่ายตรงข้ามได้ เพราะว่าถ้าใครรู้ดีคือเมื่อก่อนมันจะเป็นโอกาสในการ seal นะครับผม เป็นตัวละครสมัยแรกๆที่มันสามารถ seal ได้มั้งแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นโอกาสในการ seal แหละมันเลยแย่ หลายคนคงแบบคงล้อกันเป็นมีมเนาะเป็นโอกาสในการ seal เฉยเลย <laughs> นะตอนนี้เขาก็แก้เรียบร้อยครับเป็นการ seal เรียบร้อย 100%ซึ่งถือว่าดีอยู่แล้วตามสไตล์บาดักนะครับบาดักมันชอบ seal ไม้ตายได้ ซึ่ง เป็นการ EZA ที่ perfect นะสำหรับบาดักไซยา3นะครับผมบอกเลยว่าแม่ง perfect มาก การ support ไร้เงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ damage defense โคตรเยอะ ตีเบิ้ลการันตีโอ้มันโอเคหมดแล้วนะครับผมส่วนต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นตัวละครกาชาปกติและอย่างบาดักไซยะ2แล้วกันนะไล่ตามนี้เลยบาดักไซยะ2 EZA ตัวสีแดงตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้อัพเป็นร่าง TUR นะเพราะว่าไม่ได้ฟาร์มเก็บเหรียญก็เดี๋ยวค่อยฟาร์มก็ได้แล้วรอเซิร์ฟเวอร์ GB มาก็อีกนานเนี่ยผมมีดาวรุ่งพอดีครบ 5 ตัวเลย แค่ยังไม่ได้ปั้นเฉยๆ ก็รอได้นะครับผม อยากเล่นแล้วอ่ะ นะสำหรับบาดักแดงตรงนี้นะครับผมมาชมความสามารถกันดีกว่านะครับบาดักแดงเนี่ย passive จะมีคริบวก3 ATK Defense ตั้งต้นให้เลย 180%แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ ตั้งต้นมาให้เอาเรื่องจัดๆ แล้วก็มันจะได้ Defense ให้อีก 50% นะครับต่อจำนวนการโจมตีท่าไม้ตายที่ทำได้ บวกสูงสุดก็คือ Defense บวก 180%โอ้ ตีหลายครั้ง Defense ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันบวก Defense ตันที่ 180 นี่เอาเรื่องมากนะครับผม แล้วก็ความสามารถต่อไปก็คือมันจะทำการ โจมตี ธรรมดานะซึ่งมีโอกาสที่ medium chance ในการเป็นท่าไม้ตาย แล้วก็จะโจมตีธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งมีโอกาส high chance เป็นการตีท่าไม้ตาย นะถ้าเกิดว่ามีตัวละครซูเปอร์ไซย่า2หรือว่าซูเปอร์ไซย่า3ใน turn เดียวกันทั้งหมด อ๋อฮะคือหมายความว่าบาดักเนี่ยจะตีเบิ้ลธรรมดา2ครั้งเว้ย แล้วแต่ละครั้งมีโอกาสเป็นไม้ตาย แต่โอกาสเป็นไม้ตายไม่เท่ากันนะ การตีเบิ้ลธรรมดาจาก passive ก้อนแรกอะโอกาสจะเป็นติดเป็นไม้ตายอะจะเป็นแค่ medium chance ก็คือ 30 แล้วก็มันจะมีเบิ้ลธรรมดาดอก 2 ซึ่งการเบิ้ลธรรมดาดอก 2เนี่ยมีโอกาส 50% ในการติดเป็นไม้ตาย เป็น passive ในการเบิ้ลไม้ตายที่แปลกดี เพราะว่าปกติ คงจะเข้าใจกันนะครับว่าอย่างอาจจะยกตัวอย่างเช่นพวกคูลเลอร์เวอร์ไวอ่ะมันจะมีการแค่เบิ้ลธรรมดา แล้วก็มีโอกาสในการไปเบิ้ลไม้ตาย medium chance ตลอดทุกการเบิ้ลธรรมดาเลย มันจะไม่ได้มีอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนอันเนี้ยก็คือแบบอันนี้มันแบบตีหนึ่งครั้งรอบแรก โอกาสเบิ้ลไม้ตาย 30 พอตีธรรมดารอบ 2 โอกาสเบิ้ลไม้ตายเด้งเป็น 50 อย่างเงี้ย มันแบบ มันดูแหวกแนวดีไง เปอร์เซ็นต์ในการเบิ้ลไม้ตายแม่งไม่เหมือนกันนะรอบแรกน้อยหน่อยรอบ 2 เยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็โอเค นะฮะ แล้วก็ความสามารถต่อไปก็คือบาดัคจะ support เพื่อน All Ally ATK 30% นอกจากว่าตัวมันเองจะสามารถทำ damage ได้บ้าง defense ก็พอโอเค ตีเบิลก็เก่ง ยังมีการ support damage ให้เพื่อนด้วย 30% เอาเรื่องจัดเลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ไม้ตายเป็นการเพิ่ม damage 6 turn พร้อมกับมีโอกาสในการ stun ที่ High Chance นะสามารถ stack damage ได้เป็นเวลา 6 turn ซึ่งถือว่าโคตรดี เพราะตัวมันเองก็ตีเบิลได้บ่อยอยู่แล้ว หลักๆก็คือเอามาเล่นในทีมพวกนั่นแหละครับ Power Beyond นะ พวก Super Saiyan 2 Super Saiyan 3อ่ะมันจำเป็นกับไอตัวบาดัคแดงมากให้มันอยู่ใน turn เดียวกัน จะได้ทำให้บาดัคแดงมันตีเบิ้ลได้เก่ง หลักๆผมถือว่าโอเคตัวนี้ใช้ได้นะฮะเป็นตัวที่ดูโอเค มันอย่างน้อยมันก็ support damage ให้เพื่อนได้ด้วยแล้ว ตัวมันเองไม่ได้แย่เลยในด้านแบบพวกพลังป้องกันพลังโจมตีดูกับทรงแล้ว น่าจะมีการตีขึ้นหลัก4ล้าน up สบายอ่ะผมบอกเลยตรงนี้นะครับผม ต่อไปมาที่บาดัคเหลือง ตรงนี้ผมขอแนะนำอย่างยิ่งเลยว่าใครมีควรรีบอัพเดี๋ยวนี้นะครับ ใครมีควรหาไปทำเดี๋ยวนี้ต้องควรหาทำเพราะว่า passive หลัง EZA มันเวอร์มาก อย่างรู้กันบาดัคเหลืองก่อน EZA เนี่ยเป็นตัวสาย support ที่โอเคนะ มันแบบมัน sup ได้อะมัน sup ได้เมื่อก่อนเขาใช้กันบ่อย แต่เดี๋ยวนี้มันก็ตกยุคไปแล้ว แต่พอ EZA มาเนี่ย บอกเลยว่าคุณพระช่วยนะครับ พระเจ้าช่วย จากตัวละครเก่าๆกากๆได้ EZA ขึ้นมาเนี่ยกำเนิดใหม่เป็นวีรบุรุษไปเลยนะครับ คือแม่งเอามาใช้งานจริงในพวกด่าน red zone อะไรเงี้ยได้เลยอะ่ะกลายเป็น meta ใหม่ของตัวละครสมัยใหม่ไปเลยนะครับ ถือกำเนิดที่แท้จริง มาพูดซะเยอะมาดู passive กันดีกว่านะครับ defense ตั้งต้นมาให้เลยครับ103เอ้ย318%นะ318% defense ตั้งต้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ไม่ใช่ 180 อะไรนะฮะ 318% defense ตั้งต้น โคตรเยอะ เยอะมากนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีการบวก damage ให้เลย 180%ถ้าเกิดว่าคุณทำการโจมตีไม้ตาย เป็นการบวก buff damage เปอร์เซ็นต์หลังยิงไม้ตายด้วย ดังนั้นเนี่ยตีแรงเหมือนกันไม่ใช่ไม่แรงนะครับผม และความสามารถต่อไปเป็นความสามารถในการ support เพื่อนนะครับ ตามสไตล์ตัวเก่าเลย เมื่อก่อนก็ support เพื่อนนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะ sup แค่ damage ไง sup แค่ cri แล้วก็ damage 20%แต่ตอนนี้หลัง EZA sup cri บวก 2 ATK Defense บวก 30%ไปเลยแบบ no เงื่อนไข เมื่อก่อนมีเงื่อนไขนะในการ support นะใช่ไหมต้องเลือดมากกว่า 80%เฮ้ยเลือดมากกว่า 30%ถึง sup ได้ อันนี้คือแบบ sup ให้เลยถาวรแล้วมัน sup ดีขึ้นด้วยมา 10% ATK Defense ใช้งานได้จริงเลยนะครับ และที่มันเป็นความสามารถที่ผมคิดว่าแม่งทำให้ตัวเนี้ยเก่งแบบเอามาใช้งานจริงได้ก็คือความสามารถถัดไปนี้เลยนะ ความสามารถที่ว่าก็คือความสามารถในการติดการ์ดได้นะครับ ซึ่งมันมีเงื่อนไขในการทำงานการการ์ดอยู่ ตัวนี้สามารถติดการ์ดได้ก็ต่อเมื่อคุณทำการ รับการโจมตีไปแล้ว1ครั้งนะครับ เวลาคุณโดนโจมตีดอกแรกอ่ะในดอกแรกของการโดนโจมตีมันจะยังไม่การ์ดนะจะยังเป็นการโดนโจมตีปกติแพ้ทางก็แพ้ทางไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโดนตีปกติแต่ว่าพอหลังจากที่คุณทำการรับการโจมตีมาแล้ว1ครั้งอ่ะใน turn นั้นอ่ะมันจะเริ่มติดการ์ดทันที ในเวลาที่คุณรับการตีไปแล้ว1ครั้ง หมายความว่าคุณต้องโดนตีมาก่อน1ครั้งเพื่อติดการ์ดแล้วพอติดการ์ดเมื่อไหร่ ความบรรลัยบังเกิดแน่นอน <laughs> เพราะคุณดูดิ คือไอ้ defense ล้อไอ้ defense บวก 318% ตอนแรกผมก็ทึ่งพอแล้วแต่ที่ผมทึ่งกว่าก็คือมันมีการ์ดมาให้เว้ย คือไม่ต้องมีการ์ดมาให้มันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับดีขึ้นมาเยอะแต่ด้วยความที่ว่ามีการ์ดมาให้อะกลายเป็นตัวละครระดับ god ไปเลยแบบเก่งมากนะและไม่จบแค่นี้นะครับมันจะบวก defense ให้อีก 30% ใน turn ถ้าเกิดว่าคุณติดการ์ด ถ้าคุณได้ทำการการ์ดทำงานอ่ะได้รับการโจมตีขนาดที่ว่าติดการ์ดอยู่อ่ะ defense เด้งกับ 30% ด้วย นอกจากจะได้ passive ในการการ์ดให้พอคุณการ์ดทำงานได้รับตีนจากการการ์ดเพิ่มตัวเองแม่งถึกกว่าเดิมไปอีก 30% แค่ defense ตั้งต้นไม่พอใช่ไหมไม่พอครับมีจาก passive ให้อีก defense 30% แล้วจาก passive สุดท้ายไม่พอใช่ไหม เกมเขาจัดให้ใส่จากเอฟเฟกต์ไม้ตายไปอีก 50% นะครับผมเอฟเฟกต์ไม้ตายก็คือจะทำการเพิ่ม defense 50% 1 turn แล้วก็ seal ไม้ตายได้ โอ้พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย defense ตั้งต้นโคตรเยอะ defense จากการ support ก็มี defense จากการติดการ์ดก็ได้ defense จากการหลังยิงไม้ตายก็เยอะ แล้วแม่งเวอร์มาก ถ้าคุณได้ติดเบิ้ลจากกระดานเพิ่มอีกเนี่ย defense แม่งดีดไปไกลจัดอะแล้วให้คิดภาพในขณะที่ว่ามันมีการ์ดมาให้ด้วยอะ นี่คือหนึ่งในตัวละครสาย support ที่จะต้องเป็น meta ของเกมไปอีกยาวนานแน่นอนผมบอกเลย มันโคตรเวอร์เลยอะ sup ได้เอาตัวรอดได้เอาตัวรอดก็คือมันแทงได้อะแล้วแทงมันจะโอเคขึ้นมาเยอะมากเลยแหละ จากเมื่อก่อนโคตรนิ่มโคตรอะไรไม่ได้เท่าไหร่ตอนนี้กลายเป็นพระเจ้าไปแล้วนะดังนั้นใครมี ฟาร์มรอไว้เลยนะครับผมโคตรเก่ง ไม่รู้แหละว่าใช้งานจริงเป็นยังไงแต่ว่าจาก passive แม่งเวอร์มากผมบอกเลยนะ ต่อมานะครับตัวสุดท้ายสำหรับบาดักเขียว EZA นะครับมาลองดูกันดีกว่ามีอะไรกันบ้าง passive อย่างแรกจะเป็นการเปลี่ยนบอลนะครับเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงให้เป็นลูกแก้วสีเขียวนะแบบไม่มีเงื่อนไข เปลี่ยนบอล auto เลยซึ่งเมื่อก่อนก็ทำได้เช่นกันไม่ได้เป็น passive ใหม่อะไรนะเมื่อก่อนก็ทำได้เนี่ยแต่เมื่อก่อนจะมีแค่การเปลี่ยนบอลแล้วก็ damage ตั้งต้น 40% ไงไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าอันเนี้ยการเปลี่ยนบอลอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าข้างหลังเนี่ยให้มาเยอะเกินบรรยายอะนะฮะอย่างแรกมี ATK บวก 130% แล้วก็ Defense บวก 180% ตั้งต้นนะครับมีการตั้งต้น buff มาให้เยอะขึ้นมากๆแล้วก็จะบวก ATK Defense 30% ต่อจำนวนลูกแก้วสีเขียวที่กดได้นะครับผมยิ่งเก็บบอลเขียวเยอะเท่าไหร่เนี่ย ATK Defense เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเอาง่ายๆคือให้คิดไว้ว่ามันคือตัวละครสาย nuke damage nuke defense นั่นเองนะครับผม แล้วก็มันจะบวก ATK Defense ให้อีก 18% ต่อจำนวนลูกแก้วสีอื่นที่ไม่ใช่สีเขียวที่คุณเก็บกันไว้ว่าเผื่อคุณไม่ได้เก็บบอลเขียวไงเก็บบอลอื่นก็ยังคงได้ ATK Defense เช่นกันแต่ว่าจะน้อยลงมาแต่จริงๆก็ควรเก็บบอลเขียวแหละเพราะว่าตัวมันเองก็เปลี่ยนบอลเขียวได้เองอยู่แล้วนะมันสามารถชงบอลให้ตัวเองได้ก็ถือว่าสบายแล้วนะครับผม นะต้องเก็บบอลเขียวเพื่อเก่งนะ แล้วก็ความสามารถต่อไปนะครับเป็นความสามารถในการ ตีเบิ้ลไม้ตายนะครับโอกาสในการตีเบิ้ลไม้ตายมาให้เลยนะที่ medium chance ถ้าเกิดว่าคุณเก็บลูกแก้วไป3ลูกหรือมากกว่า นะเก็บ3ลูกได้ตีเบิ้ลไม้ตาย medium chance แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บ8ลูกหรือมากกว่าเนี่ยคุณได้ ATK อีก 50% แล้วก็การโจมตี critical ไปเลย 100% นะครับ ผมคิดว่าทำง่าย ตัวมันเองอ่ะชงบอลเขียวให้ตัวเองได้สบายอยู่แล้วมันเปลี่ยนบอลแดงเป็นบอลเขียวอย่างนั้นในการเล่นใน turn ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้แย่งลูกแก้วใครนะถ้าเราไม่ได้ให้ใครมาแย่งลูกแก้วบาดักที่มันเปลี่ยนเองอ่ะ บาดักอย่างน้อยน่าจะได้เก็บบอลสัก5ลูกขั้นต่ำแล้ววะ อย่างน้อยก็มีโอกาสในการเบิ้ลไม้ตายมาให้อ่ะแต่ถ้าเกิดให้ดีสุดก็คือเก็บ8ลูกเพราะว่า8ลูกเนี่ยได้ damage ขึ้นมา50แล้วก็ตีคี 100% ไปเลยซึ่งถือว่าดีมากแล้วบวกกับ passive ก้อนที่มันก่อนนั้นเนี่ยที่มันเป็นการตีเบิ้ลน่ะจะโคตร combo กันเลยเว้ยเพราะว่ามีคีการันตีแล้วก็มีโอกาสในการเบิ้ลมาให้ ดังนั้นตัวนี้ตีเบิ้ลได้3ตีไม้ตายได้3ครั้ง ถ้าคุณเก็บบอล8ลูกแล้วตีไม้ตาย3ครั้ง คุณก็ลองคิดสภาพดูครับว่าเป็นยังไงเก่งเอาเรื่องมากนะครับผมเป็นทั้งสาย nuke แล้วก็มีคิมีเบิ้ลจาก passive มาให้เลยนะโคตรเวอร์อะจริงๆนะพูดถึงแล้วมันเวอร์มากอะ เป็นตัวละคร EZA 3 ตัวตู้ปกติที่แบบแม่งเป็นโดคังเฟสยังได้เลย passive อย่างเงี้ยแม่งเวอร์จัดเลยอะนะแล้วก็เอฟเฟกต์ไม้ตายของบาดักเขียวนะครับหลัง EZA เนี่ยเป็นการเพิ่ม ATK Defense 1 turn แล้วก็ seal ไม้ตายได้ คือนอกจากว่าคุณจะได้ติดเบิ้ลเนี่ย ATK Defense ก็เพิ่มขึ้นด้วยจากเอฟเฟกต์ไม้ตายคือดีมากอะ เป็นตัว nuke แล้วแบบทำได้ขนาดเนี้ยน่าจะเก่งเอาเรื่องเลยแหละเพียงแค่ว่ามันอาจจะ support เหมือนเพื่อนไม่ได้แค่นั้นเองไม่ใช่เป็นตัวละครสาย sup อะเป็นตัวละครสายทำ damage หลักไปเลยอะ ก็ตามนี้สำหรับความสามารถของพี่บาดักทั้ง4คนนะครับบอกเลยว่าแต่ละคนแต่ละองค์แม่งพระเจ้ามากๆดังนั้นเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นแล้วผมอยากให้มันมา GB ไวๆแล้วว่ะ <laughs> อิจฉาเซิร์ฟเวอร์ Japan เลยคือแม่งเก่งขึ้นเยอะนะฮะ เนี่ยถึงแม้เกมจะขายตัวใหม่เรื่อยๆแต่ถ้าคุณมีตัวละครตัวเก่าอัพดาวรุ่งอย่างเงี้ยคุณก็สามารถ เอื้อมแบบผ่านด่านที่มันยากๆได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวละครพวกเนี้ยมันเก่งขึ้นเยอะจากการ EZA ไง บาดัคเหลืองที่ผมให้เป็น the best เลยก็ว่าได้มันถึกมากมันอาจจะ damage ไม่แรงเท่าเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นตัวละครสาย sup ที่แม่งโคตรเวอร์ในด้านการแทงเลยนะเอาเรื่องนะครับส่วนที่เหลือก็คือเก่งหมดเก่งหมดเลยอ่ะ นั่นแหละนะตามนี้นะครับสำหรับคลิปของการแปลความสามารถบาดัคนะครับผมตื่นเต้นมากอาจจะพูดยาวไปหน่อยแต่ว่าตื่นเต้นจริงๆอยากให้รู้ไว้นะถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกยังไงหรือว่าความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละคร EZA ทั้ง4ตัวนี้พอเห็นความสามารถไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างมาลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย